ไม่ถึงเหรอแป๊บนึง ไม่ถึง สตาร์ปะ
ไม่ไม่ครับได้อยู่
เปิดเปิดได้เลยครับ
โอเคนะโอเคไหมได้ไหม
โอ้โหดังทั้งห้างเลยตอนนี้จริง
ตอนนี้ใครมา อ่าโอเคได้ได้
เลิกดี
ประเดิมต้นปีด้วยเรื่อง
ลุ้นว่าจะมีอย่างเรื่องเนี้ย ในแง่แรกคือเป็นเรื่องของนักธุรกิจทั้งสองคนละกัน ถ้าไม่เคยอ่านนิยายมาผมเชื่อว่าเดาไม่ออกว่า เนื้อเรื่องผมว่ามันสนุกมากมัน มันมากกว่าซีรีส์วาย
เพราะว่ามันมันมีทั้งเรื่องของความรักเรื่องของธุรกิจว่าตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเนี่ยตัวละครมีเขาเรียกว่าพอเขาน่าจะสนุกครับ เริ่มที่พี่เขาก่อน
มาขนาดนี้ต้องไงนะ
ต้องใหญ่แล้ว
ผมนี่อ่าเป็นลูกของประธานบริษัทที่แบบเกิดมาชีวิตแบบตกอยู่บนกองเงินกองทองแล้วก็
เป็นครั้งแรกที่เรา
ไม่ไม่ไม่จริงๆพี่พระพายก็รวยนะครับ เขาเขาเขาศรัทธากับความเชื่อแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ เขาอยากที่จะ support อยากที่จะให้ อยู่ดีอะไรก็เกิดขึ้นไม่รู้ กลับกลายเป็นเขาเองที่โดนหักหลัง
ครับผมก็ตัวละครเควินผมก็ที่ พื้นเขาเรียกว่าว่าระดับเดียวกับทุกคนได้นะครับซึ่งผมมองว่าตัวละครตัวนี้มีความมากแต่เขาก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการที่แบบว่า
อืม
เธอคือคนดีคนแรกที่เข้ามาในชีวิต Green Flag ทุกคนอยากให้ทุกคนติด แตงโม
ข้าพเจ้าเรียกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง character ที่
กับเอยหรือว่าคุณครูที่สอนการแสดงหรือแม้ทั้งตัวผมเองก็รู้สึกว่ามันยากว่านิสัยเขาเป็นยังไงโลกนี้เป็น นิสัยเขาเป็นยังไงถึงตัวเขาจริงๆก็รู้สึกว่าอ่ะมันมีที่มาที่ไป
ครับผม
มันจะมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเออไม่เคย
ใช่
เราฟอร์ดพีทในใน character หลายๆอย่าง
อ่าใช่วันวานเป็นบาดแผล
ถูกต้องประมาณนั้นนะครับ
มันเป็นบาดแผลของวันวานเพราะฉะนั้นบางทีมีหักศอกบ้างยูเทิร์นบ้างครับบางทีก็หลง
บ่อยมากผมอ่ะไม่ได้ธงดำผมเชื่อผมธงเขียวแต่ผมอยากให้ทุกคนเชื่อผมนะมันเป็นอย่างนั้นจริง
อยากปกป้องไม่อยากให้เขาจะต้องไปเจอโลกภายนอกที่มันโหดโปรดเชื่อผมครับ โอ้ยอ่านี่คืออีกสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นสำหรับฟอร์ดรักตัวละครอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แต่สำหรับรอบนี้จะจะได้เห็น
เรียกได้ว่า
แบบเพียวๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้าง original
ข้าง original
ทาง วี ที วี Original นะครับทุกคนก็เป็นหนึ่งเรื่องที่พวกเราเนี่ยตั้งใจ
โอกาสให้เรานะครับ
วาระที่เราจะได้โปรโมทแล้วว่า
ที่ได้ได้เฉิดฉายมกรานี้นะครับแล้วก็ อี พี แรกจะออนวันที่ใกล้วันเกิดด้วยอ่
ครับผม อ่าใช่
เตรียมการมายังไงบ้าง
า ก็หลังจากที่ปีที่แล้วได้ได้รับแอร์บ้างมีโชว์ให้ฉันดูบ้างไหมปีนี้ฉ่ำเลยนะครับแล้วก็ปีนี้โชว์แบบจัดเต็มรับรองว่าทุกคนน่าจะสนุกครับเพราะว่าปีนี้ผมมาในตีช่วงอยู่มหาลัยเป็นเด็กกิจกรรมแล้วรู้สึกว่าแบบ
เรายังรับหน้าที่ถือเค้กอยู่หรือเปล่าปี
อ่า
ภาพทาง
ปีที่แล้วยังแต่งตัวจัดเต็มอยู่เลยเรา
ก่อนที่เขาก่อนจะอะไรเนี่ยเตรียมไว้โอ้โหยิ่งใหญ่
เฮ้ยเลย
อยู่ประกาศเกณฑ์แล้วดิ
Special Hidden
อ๋อเป็น
เงาเป็น
เป็นความเป็น reunion เขาอยากจะชวนเราไป
ใช่ครับ
reunion อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไม่ได้แล้วว่าเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับโชว์ของเขาให้มันดีเหมือนกัน
อ่ารอบนี้ไม่เศร้าเลยครับ รับประกัน
ไม่เศร้าแล้วไม่เหนื่อย
เป็นการเชิด
ไม่เศร้าอ่าของผมนั่งอยู่กับที่ครับให้รับน้องเพราะฉะนั้น dress code ต้องสำคัญเดี๋ยวทุกคนจะเต้นลุกขึ้นเต้นได้
feel รับ feel freshie feel freshie
Feel Freshie ของรางวัล ผมมีรางวัลให้ที่เป็นแทนแทน
อะไรเนี่ย
เป็นน้องปีหนึ่งปีสองปีสาม
ใช่
ใช่คนครับ
ปีสี่
เสียบตรงเลยเสียบตรง
ของขวัญวันเกิดตัวเองปีนี้สามารถให้คนอื่นได้ด้วย
ไม่เสียบเสียบเครื่อง ฮุบ
ฮุบอย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะมีอะไร
นั่นก็คือ
คือ
เฮ้ย ได้เหรอ
อุ๊ย
บอกได้ไหม
บอกว่า
คาดหวังได้
ค่อนข้างที่จะคาดหวังได้
มา
ผมเคยแก้บั๊กมันไปแล้วผมให้ตั้งแต่เขา
สองจุดเก้า
โอ้เย่
สองจุดเก้าปี
หรอ กุมภาพันธ์ก็จะมี Pop-up Store ที่สยามเซ็นเตอร์ครับเช่นกันก็ยาวเลยทั้งเดือนก็ใครว่างก็มาพบมาเจอได้เดือนสามเดือนสี่ต่อไปก็ได้มีโปรเจกต์อะไร ฝากฟันอะไรกันมาเยอะครับหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันมันเจออะไรเยอะหลายอย่างในในบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่า แค่เราเชื่อใจกันมันมันมันจะผ่านไม่ได้ไม่ว่าจะเจออุปสรรค
อะไรที่ได้ไปต่อน้องฟอร์ดอยู่ครับอยู่กันมายาวๆก็
ถูกต้องฮ่า
ครับ โอ้ด้วยความที่ว่าซีรีส์เรื่องที่สามกำลังจะ on เลยทุกคนหายแน่นอน
จมไม่หายไม่ตายราตินแน่นอนครับผม
ใช่
อ่าเป็นเป็นสองศูนย์หกที่เราสองคนได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยกันหลายอย่างมากในปีนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องที่สามของพวกเราทั้งสองคนนะพี่เมียกับพวกเราและทีมนักแสดงทุกๆ